ความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานศักย์และพลังงานจลน์ จากรูปนะคะ เมื่อลูกบอลอยู่ที่ตำแหน่งสูงสุด ลูกบอลจะมีพลังงานศักย์สูงสุด พลังงานทั้งหมดของลูกบอลจะมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์แต่เมื่อลูกบอลอยู่ที่ตำแหน่งต่ำลงมา ลูกบอลจะมีพลังงานศักย์ที่ลดลง แต่ว่าจะมีพลังงานจลน์เพิ่มขึ้น พลังงานทั้งหมดของวัตถุจะมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์บวกกับพลังงานจลน์ และเมื่อลูกบอลอยู่ที่ตำแหน่งต่ำลงมาอีกนะคะ ลูกบอลก็จะมีพลังงานศักย์ที่ลดลง และมีพลังงานจลน์ที่เพิ่มขึ้น พลังงานทั้งหมดของลูกบอลจะมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์บวกกับพลังงานจลน์ แต่เมื่อลูกบอลอยู่ที่ตำแหน่งต่ำสุด ลูกบอลจะมีพลังงานจลน์สูงที่สุด พลังงานทั้งหมดของลูกบอลจะเท่ากับพลังงานจลน์ค่ะ ทีนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เราพิจารณาระบบซึ่งประกอบไปด้วยสปริง กล่องไม้และลูกบอล โดยที่เรากำหนดระดับอ้างอิงอยู่ที่ระดับพื้นนะคะ ที่ตำแหน่งเริ่มต้น สปริงถูกอัด พลังงานรวมของระบบจะประกอบไปด้วย พลังงานศักย์ยืดหยุ่น พลังงานศักย์โน้มถ่วงของกล่องไม้ และพลังงานศักย์โน้มถ่วงของลูกบอล แต่ว่าไม่มีพลังงานจลน์ เมื่อปล่อยมือสปริงจะเด้งกลับ พลังงานรวมของระบบจะประกอบไปด้วย พลังงานศักย์โน้มถ่วงของกล่องไม้ พลังงานศักย์โน้มถ่วงของลูกบอล พลังงานจลน์ของกล่องไม้ และพลังงานจลน์ของลูกบอลค่ะ